สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Billkin ได้ออก Official MV มาใหม่ แต่ว่าพี่ไมค์นะคะติดภารกิจทางทีมงานก็เลยจะขอมา React แทนพี่ไมค์นะคะ ซึ่งเพลงที่ Billkin ปล่อยออกมา นั่นก็คือเพลง
Mr. Everything
โอเค แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมา React Official MV เพลง Mr. Everything ของ Billkin กันนะคะ ไปดูกันเลย อุ้ย
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
รู้ไหมว่าฉันนั้นชอบเธอขนาดไหน ไม่ถึงกับเสี้ยวหนึ่งที่เธอคิดเอาไว้ รู้ไหมเวลาฉันใกล้
มีความแบบ
ที่ไรแทบหยุด
คริสต์มาส
เออเออใช่ใช่นึกถึงคริสต์มาสอะ
น่ารัก
ไม่รู้เธอจะรู้ไหม
เหมือนคุณลุงซานตาคลอสอะที่แบบรอจดหมายจากเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ยภาพสวยมากอะ
แสงสวย
อืมสีสวย
เหมือนทำของเล่นไปแจกเด็ก
เออ
ฉันรอมานานแล้ว อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำ
โอ้ยอยากเต้น
เฮ้ยน่ารัก
ที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลย
เขาเหมือนซานตาคลอสจริงๆ
โอ้
คนสุดท้ายที่เธอนึก
ซานตาคลอสแหละเอาของขวัญใส่ถุงขนาดเนี้ย
ใช่
ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ
อุ้ย
อ๋อ นี่ไง Mr. Everything อ่ะเป็น
เป็นทุกอย่างให้เธอเหรอ
อืม
อืม ดีจริง อ๋อน่ารัก
อืม
วีแมรี่
เช้าจะสาย
เฮอรี่ด้วย
อืมอืมคริสต์มาสจริง
ตอนไหน
ๆนี่ไงเป็นคุณลุงซานตาคลอส แต่กระเป๋าใหญ่กว่าตัวหนูนะลูก
ฉันพร้อมจะ stand by ทุกเวลาเมื่อไรที่เธอ นั้นมีปัญหา
อุ้ยน่ารัก
อุ้ย อืมเป็นทุกอย่างจริง
เออ อุ้ยว่างหิมะแบบเรียวมากอ่ะ
อืม
มันเป็นหิมะจริงๆอ่ะสวยอ่ะ เว้น เอ็นดูอ่ะ อุ้ย
ๆอุ้ย
น่ารักอ่ะบิวกิ้นน่ารักอ่ะ
เพลงติดหูอ่ะ
อืม
แบบดนตรีเนื้อเพลงอ่ะ
ให้ฉัน
แต่แค่ถ้าเต้นเมื่อกี้
ใช่
อุ้ยสวยอ่ะ
ฉันขอเป็น
มันเป็นคุณลุงซันตาคลอส
อืม
อืม
ากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหม แบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม
อืม
ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ Mr.
เฮ้ยทักกี้
เพลงเหมาะกับช่วงนี้มากเลยอ่ะ
ใช่เขาปล่อยมาได้แบบจังหวะดีมากอุ้ยสวยอ่ะ จบแล้วไวจัง ทำงานเสร็จแล้ว เออ เอ็นดู
โอเค
น่ารักอ่ะ
โอเค โอเคจบแล้วกับ MV Official MV Mr. Everything ของ Billkin นะคะ เป็นไงบ้างถามน้องๆก่อน
รู้สึกว่าชอบโทนสีคือถึงแม้ว่าเพลงมันจะออกมาแบบถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสปีใหม่ใช่ไหมมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวแต่ว่าโทนสีเขาใช้โทนอุ่นอ่ะมันดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยสีเหลืองๆอะไรอย่างงี้
อืม อืมอืมอืม โอ้ใช่มันดูเป็นคริสต์มาสที่อบอุ่นใช่ไหม่
ส้มๆใช MV น่ารักมากแล้วก็อยากเต้นทำ challenge
ใช่
เอ้ยแต่ท่าเต้นอะเอาตรงๆคือท่าเต้นคือแบบดูเต้นง่ายนะ
มันดูเต้น
ใช่แล้วมัน
เออ
ตามได้
จะมีแบบ
แบบ
น่ารัก
น่ารักท่าเต้นน่ารักอันเราว่าไง MV นี้
อืมเหมาะกับบรรยากาศตอนนี้มากหนูว่ามันทั้งเพลงทั้ง
อืม
mood มันร้องตามได้เราฟังเมื่อกี้เนี้ยเรายังคอตามได้เลยอ่ะหนูก็เลยชอบ
ใช่ใช่ใช่ Mr. Everything เออน่ารักเออเดี๋ยวไปแกะเดี๋
เดี๋ยวไปแกะ เดี๋ยวไปแกะ
Everything ให้เธอ
ยวทีมงาน Variety รอแกะท่าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอ challenge แน่ โอเคสำหรับบีนะคะ MV ของ Billkin ก็อย่างที่น้องๆบอกเลย คือมันเป็นดูเป็นแบบหน้าหนาวที่อบอุ่นนะคือแบบว่าถ้าสมมติว่าเรานึกถึงหิมะอะไรอย่างเงี้ยใครๆก็จะแบบสีฟ้าโทนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ อันนี้มันดูเป็นหน้าหนาวที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็ Billkin น่ารักมาก costume ดีด้วย prop ก็ดี
ใช่
MV นี้คือแบบทุกอย่างดีหมดภาพสวยมาก โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Reaction Official MV Mr. Everything ของ Billkin นะคะ ถ้าชอบการ Reaction ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและ